ทะเลสวยมากเลย ร้านแรกนะฮะที่นครศรีธรรมราชนะฮะแกงส้มไข่ปลากระบอกแบบนี้นะ แล้วมีไข่ปลาริวกิวด้วย3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ทนได้ไหมไข่ปลากระบอก ไม่รู้จะบอกอะไรเลยอ่ะ บอกได้คำเดียวว่า โคตรอร่อยเลยอ่ะ3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับอีกสักรอบหนึ่งลุยฮะ ทะเลสวยมากเลย ร้านแรกนะฮะที่นครศรีธรรมราชนะฮะมาเรามาร้านนี้กันริมเลซีฟู้ด มาลุยปลากระบอกไข่ใหญ่ๆแน่นๆและอีกหลากหลายเมนูไปลุยดีกว่าครับไป ร้านนี้เด็ด
นี
ไข่ปลาริว่กิวโอ้ยเต่งๆเลยอ่ะ ยังไงนะฮะ
โอเค เครื่องแกงที่ร้านจะใช้จากกระบวนการของที่ร้านทำเองเป็นสูตรของทางร้านเองครับทั้งเครื่องแกง
อ๋อคือของทางร้านทำเองเลย
ใช่ครับทั้งเครื่องแกงส้มแล้วก็เครื่องแกงพริกครับผม
โอ้โห เอาร้านนี้ดูหน้าตาดีมากนะเนี่ยคนนี้ไม่ธรรมดานะ เนี่ยไข่ปลากระบอก เต่งๆใหญ่ๆโอ้โหไข่แบบตำสามเกลอโคเลโคเล ดีมากวันนี้แบบแดดแบบสะใจแล้วแบบโอ้โหน้ำทะเลใสเลยมาเรามาลุยอาหารกันเรามาครบแล้ว จัดเลยครับ นี่ ริมเลซีฟู้ดเรามาเพื่อเมนูนี้แกงส้มปลากระบอกไข่ใส่ปลาริวกิวด้วยน้ำราดลงไปโอ้โหไข่ปลากระบอก ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเปิดให้ดูนี่ดูไข่ดูความขาว เห็นปะ เนี่ยมันคือไฮไลท์นะฮะถ้ามานครศรี มาริมเล บอกเลยว่าเมนูนี้นะฮะห้ามพลาดเด็ดขาด โอ้โหทีเด็ดเลยมาลุยครับ โอ้โห มาเลยน้องเพิ่งไข่อร่อยมาก ไข่ปลาริวกิวนะฮะก็เด็ดไม่แพ้กัน ดูความใสเนี่ย ไข่ปลาริวกิวที่ถูกต้องมันต้องแบบ ทำแล้วแบบเป็นเม็ดใสๆเงี้ยลุยฮะ อร่อยมาก ข้าวเป็นรูปเต่าเลยดูดิ <laughs> เต่าน้อย ด้านนี้ แต่แบบดูไข่ดิ นี่ไข่แท้ๆเลยนะฮะล้นๆเลย มา เวลากินนะครับเอาน้ำราดเขานะฮะราดไปบนปลาหมึก ต้องมากินนะหมึกไข่อะ มาถ่ายน้ำปลาพริกหน่อย น้ำปลาพริกนะฮะเรารีดน้ำปลาออกต้องการแค่ความแซ่บ มา ฟินอย่างสุดๆเลยลุยครับ หมึกไข่มากเลย ของโปรดของพอดีเขา ปูม้า น้ำปลาร้าหนักๆจัดๆเต็มๆนี้มา สามเกลือ หลายๆลุยครับ สดมาก รสจัดเวอร์ โคตรอร่อยเลย นี่ กรรเชียงปูนะฮะ ใบชะพู เก็มแกงกะทิแบบนี้ ลุยครับ โอ้โห ร้านนี้นะฮะริมเลซีฟู้ดช่วงนี้มาเลยไข่ปลากระบอกสุดยอดมากโคตรเฉียบเด็ดจริงไข่โคตรใหญ่เลย รส